ถ้าพูดถึงโจรสลัดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ คุณนึกถึงใครครับ กัปตันแจ็คสเปโร่หรือหนวดดำแบล็กเบียร์ด
ก็คงเป็นชื่อพวกนี้ล่ะค่ะ ดังๆ ทั้งนั้นเลย แต่สังเกตไหมคะ ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าผมบอกว่า โจรสลัดที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลก เป็นผู้หญิงล่ะครับ
ฮะ ผู้หญิง จริงเหรอคะ ใครกันเนี่ย ไม่เคยได้ยินเลยค่ะ
เธอคือเจิ้งอี้ซือ หรือที่โลกตะวันตกเรียกเพี้ยนไปว่า Ching Shih ครับ เธอเริ่มจากจุดที่ต่ำที่สุดของสังคม แต่ปิดฉากอย่างผู้ชนะที่แม้แต่จักรพรรดิยังต้องยอมเจรจาด้วย
โห ขนลุกเลยค่ะ เล่ามาเลยค่ะ เธอเป็นใคร มาจากไหน
เจิ้งอี้ซือเกิดราวปีคศ 1875 มีชื่อเดิมว่าฉีหยางครับ ว่ากันว่าเธอเติบโตในครอบครัวยากจน และทำงานเป็นโสเพณีบนเรือสำราญหรือ flower boat ที่กวางตุ้ง
โอ้โห จากจุดเริ่มแบบนั้นจะขึ้นมาเป็นโจรสลัดระดับตำนานได้ยังไงคะ
จุดเปลี่ยนคือปี 1801 เธอแต่งงานกับเจิ้งอี จอมโจรสลัดใหญ่ ตอนนั้นเธอไม่ใช่แค่ภรรยา แต่เจรจาตั้งเงื่อนไขเลยว่า จะเป็นหุ้นส่วนครึ่งหนึ่งทั้งกองเรือและทรัพย์สิน
โอ้โห นี่มันไม่ใช่รักโรแมนติก แต่คือดีลธุรกิจชัดๆ
ใช่ครับ แล้วทั้งคู่ก็รวบรวมกองเรือคู่แข่ง จนสร้างเป็นสมาพันธ์โจรสลัดกวางตุ้งที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้น
แล้วพอเจิ้งอีเสียชีวิต สมาพันธ์ไม่แตกเหรอคะ
ปกติจะแตกครับ แต่ไม่ใช่กับเจิ้งอี้ซือ เธอเคลื่อนไหวไวมาก ร่วมมือกับจางเปาใจ บุตรบุญธรรมของเจิ้งอี แล้วดันเขาขึ้นเป็นหัวหน้ากองเรือธงแดง ส่วนอำนาจสูงสุดยังอยู่ที่เธอ
สุดยอด จากโสเพณีกลายเป็นผู้นำกองเรือโจรสลัดนับหมื่น โหดมากค่ะ
ตัวเลขที่นิยมเล่ากันคือมีเรือ 1,800 ลำ ลูกน้อง 80,000 คน แต่จากงานวิชาการน่าเชื่อถือที่สุด เธอมีกองเรือราว 400 ลำ และลูกน้องประมาณ 70,000 คนครับ
แค่ 400 ลำก็เยอะจนทะเลแทบเต็มแล้วค่ะ
แล้วเธอคุมกองเรือมหึมาแบบนี้ได้ยังไง เธอออกประมวลกฎหมายเหล็กครับ ใครฝ่าฝืนมีโทษตายสถานเดียว เช่น ของปล้นมาต้องส่งเข้าคลังส่วนกลางก่อน แล้วแบ่งผลประโยชน์ ห้ามข่มขืนเชลยหญิง โทษประหารชีวิต ถ้ามีภรรยาแล้วทำร้ายภรรยา โทษประหารเหมือนกัน
โหดสุดๆ แต่ก็ทำให้กองเรือเป็นระเบียบมากเลยนะคะ
ใช่ครับ นี่คือการบริหารความเสี่ยงแบบมืออาชีพ ลดปัญหาทะเลาะแย่งสมบัติหรือเรื่องผู้หญิง กองเรือเลยมีประสิทธิภาพสูงมาก
กองเรือขนาดนี้ ทะเลจีนใต้น่าจะไม่มีใครรอดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เธอเอาชนะกองทัพราชวงศ์ชิงได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ปี 1809 1810 ยังปะทะกับกองเรือโปรตุเกสและอังกฤษ ในยุทธการที่ช่องปากเสือ แต่ก็ยังฝ่าล้อมออกมาได้
กองเรือของโจรสลัดชนะมหาอำนาจตะวันตก ฟังดูเป็นหนังมากๆเลยค่ะ
และที่น่าทึ่งคือ เธอไม่ได้รบอย่างเดียว แต่เก็บค่าคุ้มครองจากหมู่บ้านและพ่อค้า เหมือนตั้งรัฐย่อยกลางทะเลเลยครับ
แต่ทำไมสุดท้ายยอมวางมือล่ะคะ
เพราะเธอมองการไกลครับ กองเรือเริ่มมีรอยร้าว กองธงดำของกัวโปใต้ยอมจำนนไปก่อน เธอเลยตัดสินใจเลิกในจังหวะที่ตัวเองยังมีอำนาจต่อรองสูงสุด
แล้วการเจรจาเป็นยังไงคะ
ตำนานเลยครับ เมษา1810 เธอเดินเข้าไปที่ว่าการกวางโจว มือเปล่า ไม่มีอาวุธ มีแค่ผู้หญิงกับเด็กไม่กี่คน แต่ข้างนอกคือกองเรือทั้งกองจอดรอเต็มอ่าว
โอ้โห นี่มันทั้งการเจรจา ทั้งการข่มขู่ในคราวเดียวเลยนะคะ
ผลคือดิวสุดหรูครับ โจรสลัดกว่า 17,000 คนได้อภัยโทษ เก็บทรัพย์สินไว้ได้ จางเป่าใจได้ยศนายทหารเรือ เธอเก็บเรือส่วนตัวไว้ 24 ลำ พร้อมลูกน้องกว่า 1,400 คน
นี่มันเกษียณแบบราชินีเลยค่ะ
หลังจากนั้นเธอก็ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข เปิดบ่อนการพนันในกวางตุ้ง ใช้ชีวิตแบบนักธุรกิจหญิงมั่งคั่ง และเสียชีวิตอย่างธรรมชาติในปี 1844 ตอนอายุ 69 ปี
ต่างจากโจรสลัดทั่วไปเลยค่ะ ที่ส่วนใหญ่ตายแบบโหดๆ แต่ถ้าลงจากเรือในฐานะผู้ชนะจริงๆ
ใช่ครับ เรื่องของ Ching Shih คือหลักฐานว่าไม่ว่าจะเริ่มต้นจากจุดต่ำแค่ไหน แต่ด้วยสติปัญญา การวางกลยุทธ์ และความเด็ดขาด ก็สามารถสร้างอาณาจักรที่จักรพรรดิยังต้องเกรงใจได้
ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุก ได้สาระ เปิดมุมมองใหม่แบบนี้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ
แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องราวที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิปค่ะ